คุณเคยสังเกตเพื่อนร่วมงานคนนั้นไหม ใช่ คนนั้นนั่นแหละ คนที่เพิ่งเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเขาก็เหมือนคุณ ทำงานหนัก กลับบ้านดึก ชีวิตวุ่นวาย แต่ตอนนี้เขาดูแตกต่างไปมาก เขายิ้มได้ทุกเช้าที่มาทำงาน งานเสร็จไวกว่าเดิม คุณภาพดีขึ้น ที่น่าอิจฉาที่สุดคือ เขามีเวลากลับไปกินข้าวกับครอบครัว พาลูกๆไปเที่ยวในวันหยุด คุณได้ยินเขาคุยโทรศัพท์กับลูก เสียงหัวเราะของพวกเขาทำให้คุณรู้สึกเจ็บแปลบในอก เขามีความสุข มีพลัง มีชีวิตชีวา ในขณะที่คุณยังคงเหนื่อยล้า คุณอดสงสัยไม่ได้ เขาทำได้ยังไง วันหนึ่งคุณทนไม่ไหว ต้องถามเขา คำตอบที่ได้ทำให้คุณอึ้ง ผมเรียนรู้จากนกฮูก คุณรู้จักนกฮูกไหม เขาตอบยิ้มยิ้ม นกฮูก ใช่ นกฮูกนั่นแหละ เขาเล่าว่านกฮูกฉลาดพอที่จะไม่ทำทุกอย่างพร้อมกัน มันเลือกมองทีละมุม จับเหยื่อทีละตัว ผมก็เช่นเดียวกัน ผมเลือกโฟกัสทีละเรื่อง แต่ไม่ลืมมองภาพรวม เขาเล่าต่อด้วยรอยยิ้มที่ทำให้คุณอยากมีชีวิตแบบนั้นบ้าง วันนี้อาจทุ่มเทกับงาน พรุ่งนี้ให้เวลากับครอบครัว วันถัดไปดูแลสุขภาพ แค่นี้เองเหรอ คุณถามอย่างไม่น่าเชื่อ แค่นี้เอง เขายืนยัน แต่คุณต้องทำให้สม่ำเสมอ คุณมองเขาด้วยความอิจฉาปนชื่นชม อยากมีชีวิตแบบนั้นบ้าง อยากกลับบ้านไปกอดลูก อยากมีเวลาคุยกับคู่ชีวิตโดยไม่ต้องเหม่อมองหน้าจอโทรศัพท์ อยากตื่นมาพร้อมกับรอยยิ้มและพลังชีวิต คำถามสำคัญก็คือ คุณพร้อมที่จะเป็นนกฮูกบ้างแล้วหรือยัง หรือว่าคงยังเป็นหนูแฮมสเตอร์ที่วิ่งวนอยู่ในกรงล้อ ทางเลือกอยู่ที่คุณ แต่อย่าช้าเกินไปนะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ เพราะความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้รอใครอยู่เฉยๆ